คุณทิพานันสิริชนะค่ะออกมาตอบโต้คุณทักษิณนะคะบอกว่าเห็นใจคุณทักษิณจังเลยที่คงจะว้าเหวโดดเดี่ยวขาดความอบอุ่นแต่ก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้แม้จะเจ็บปวดที่นโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นที่นิยมมีประสิทธิภาพเข้าไปแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดและมีกลไกในการพัฒนาไปสู่การยกระดับสวัสดิการประชาชนไม่ใช่เพียงมิติของรายได้เท่านั้นคุณทิพนันบอกว่าอย่างเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำมาหมดแล้วค่ะทั้งดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยตามนโยบาย 5F สร้างกระแสนิยมในเวทีโลกดึงดูดนักท่องเที่ยวสร้างเม็ดเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจที่เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยตั้งเป้าหมายปี 66 ประเทศไทยจะมีรายได้รวมของการท่องเที่ยวอยู่ที่ 2.4 ล้านล้านบาทฟื้นตัว 80% และเป็นมูลค่าเศรษฐกิจที่จับต้องได้คือถ้าพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยยุคนี้ก็เป็นยุคที่มีการ ชูเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไทยอย่างมากมายหลากหลายและประสบผลสำเร็จด้วย
ครับ คือซอฟต์พาวเวอร์มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีอยู่ในทุกคนไงนะ
ค่ะ
มันเป็นความถนัดที่มันมีอยู่แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนทุกบ้านจะมีคนที่มีความสามารถแบบทุกบ้านจะมีคนที่เป็นนักมวยเนี่ย ในเพจเนี้ยนะครับซอฟต์พาวเวอร์5อย่างเนี่ยมันก็คือ 5F ใช่ไหมกระทรวงวัฒนธรรมเขาทำมาเนี่ย1
ค่ะ
food อาหาร
ค่ะ
2 fight มวยไทย
มวยไทย
แล้วก็ฟิล์ม
ค่ะภาพยนตร์
ภาพยนตร์ แล้วก็ festival นะงานเทศกาลต่างๆสงกรานต์ลอยกระทงอะไรต่างๆประมาณอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าทุกบ้านหนิงไปหามาสิที่บ้านมีใครมีซอฟต์พาวเวอร์นะใครอยากเป็นนักมวยนะใครอยากเป็นนักรำใครอยากเป็นนัก YouTube มันง่ายขนาดนั้นเลยอ่ะคือเวลา
เออ
คือการเมืองตระกูลของคุณทักษิณเนี่ยนะหมายถึงว่าในเครือข่ายคุณทักษิณเขาจะเป็นต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งเขาเป็นคนริเริ่มไอ้วาทกรรมหนึ่งนู่นหนึ่งนี่
อืมอืมอืม
เช่นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งกองทุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง จังหวัด หนึ่งโรงเรียนในฝันอะไรต่างๆเหล่านี้
เออเออ
คือ มันเป็นเรื่อง การตลาดที่ทำให้คนจำง่าย
ค่ะ
หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
แต่เรามาดูมี20 ล้านครอบครัว
โอ้โห
กลายเป็น20 ล้านซอฟต์พาวเวอร์เลยเหรอ
ตายแล้วตอนนี้ก็ต้องไปหาแล้วนะว่า
อีกหน่อยเราจะไม่มีคนทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเลยนะสำนักงานต่างๆจะไม่มีคนทำงานเพราะทุกคนจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์กันหมดเลยมันเป็นไปได้หรือเปล่าในทางปฏิบัติแล้วไอ้
ในบ้านเราเนี่ย ซอฟต์พาวเวอร์กันหมด เออ ค่ะ
ชอบเที่ยวไปด่าคนอื่นเขาว่าหาเงินไม่เป็นตัวเองหาเงินเก่งคนเดียวเนี่ยถ้าหาเงินเก่งในเรื่องว่าหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองทำให้ธุรกิจตัวเองดีขึ้นอันนี้ยอมรับ เพราะคุณทักษิณพอเป็นรัฐบาลและพ้นอำนาจเนี่ย เขาโตขึ้นเยอะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วถูกศาลยึดทรัพย์ไป 40,000 ล้านนะ
อืม
ด้วยคดีต่างๆอะไรก็ว่าไปแต่ การหาเงินเข้ารัฐเนี่ยนะ มันมีวิธีการเยอะแยะเมื่อกี้คุณทิพนันว่าไปแล้วเรื่องหนึ่งเรื่องการท่องเที่ยวทำให้เมืองไทยเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวแล้วเงินมันเข้ามาเอง
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาสู่ภาครัฐเข้ามาสู่ภาคประชาชนเองอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการลงทุนจากต่างชาตินะครับ
อืม ค่ะ
จริงๆเรื่องนี้เราเคยนำเสนอไปแล้วเมื่อ2วันก่อน
ใช่ใช่
นะครับ ตัวเลข การลงทุนที่นักลงทุนต่างชาติและเป็น Big Corp Big Corp คือ Big Corporation บริษัทข้ามชาติต่างๆเนี่ย
ขนาดใหญ่ระดับโลกนะคะ
ขนาดใหญ่ระดับโลกเนี่ยเขาสนใจมาลงทุนในเมืองไทยคือตัวนี้เป็นตัวเลขที่เขามาขอการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI
แล้วนายกก็ชมเลยว่านี่คือผลงานของทีมไทยแลนด์เลย
ครับ
ที่ไปขายของแล้วก็ทำให้เขาเชื่อมั่นและรวมถึงเขาเห็นศักยภาพของประเทศไทยที่เราเติบโตมาถึงทุกวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในโครงสร้างพื้นฐานหลายๆเรื่องของเราเลยทำให้เขาตัดสินใจ BOI เขาก็เอาตัวเลขมาว่าใน5อุตสาหกรรม มุ่งเป้าเนี่ยนะคะยานยนต์ไฟฟ้า ดิจิทัลอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ BCG แล้วก็อุตสาหกรรมสร้างสรรค์นี่คืออุตสาหกรรมมุ่งเป้าของเราที่เราจะเดินต่อไปข้างหน้า
ครับ
ใครบอกว่าประเทศไทยถอยหลังมัวแต่อยู่กับอุตสาหกรรมแบบเก่านั่นน่ะเขาเก่าเพราะเขาไม่อัปเดตข้อมูลเลยแต่ตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเรามีเป้าหมายเรามียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนนะคะว่าเราจะพุ่งไปในเส้นทางไหนสำหรับอุตสาหกรรมในบ้านเราเนี่ยนะคะอย่าง
ครับ
BOI ก็บอกว่าอุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้มียอดการขอรับการส่งเสริมการลงทุนรวมกัน 2,687 โครงการมูลค่าเงินลงทุนกว่า 6 แสนล้านบาทเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ชาติที่เข้ามาลงทุนในไทยมากที่สุดเนี่ยญี่ปุ่นมากที่สุดเลยค่ะ14 รายด้วยกันนะคะเงินลงทุน 3,588 ล้านบาทรองลงมาก็เป็นสิงคโปร์ 6 รายอเมริกา 6 รายสหราชอาณาจักร 5 รายแล้วก็มีจีนอีก 3 รายด้วยนะคะ
ครับลองนึกดูครับว่าเงินลงทุน6แสนล้านเนี่ยนะครับอันนี้แค่ช่วงระยะเวลา3ปีเท่านั้นเองนะคุณนัทยา
ค่ะค่ะ
นะแล้วก็มาในอุตสาหกรรม ที่เราเนี่ยวางแผนเอาไว้ว่าเราจะก้าวไปสู่อุตสาหกรรมที่มันทันสมัยแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะเนี่ยอย่างอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะคะจากข้อมูลของ BOI เนี่ยก็บอกว่ามาขอรับการลงทุน 46 โครงการด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz GWM BYD อันนี้เป็นรถไฟฟ้าล้วนๆนี่เป็นผลพวงจากนโยบายที่ชัดเจนของเรานะคะเขาก็มาลงทุนในบ้านเราอุตสาหกรรมดิจิทัลค่ะ 64,000 กว่าล้านเนี่ยนะคะก็มีผู้ประกอบการหัวเว่ยอาลีบาบาคลาว AWS นะคะอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะกันเนี่ยมี Seagate มีโตชิบ้านะคะส่วนอุตสาหกรรม BCG เนี่ย Nestle อายิโนโมโตะดูปองอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เนี่ยมี The Studio Park Gravity นะคะแล้วก็ Pandora อะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยก็มาขอรับการลงทุนที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกเลยนะคะ
ครับแล้ว มาลงทุนสิ่งที่ตามมาคืออะไร การสร้างงาน
ค่ะ
นะคนไทยก็จะมีงานทำลูกหลานก็จะมีงานทำเนี่ยนะครับอย่างที่เราพูดตลอดเวลาเนี่ย ก็วางแผนชีวิตตัวเองด้วย
ค่ะ
รัฐบาลก็วางแผนเรื่องส่งเสริมการศึกษาที่มันสอดคล้องกับ
ค่ะ
การลงทุนในอนาคตที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
นะแต่แบบนี้คือไม่ต้องไปแบบมาอบรมซอฟต์พาวเวอร์อะไร มันเลื่อนลอยอ่ะ
เรียนว่าคนไทยไปไกลมากกว่านั้นแล้วค่ะ
ไปไกลแล้ว
ค่ะ
คือคุณทักษิณพยายามพูดให้คนหยุดอยู่กับเมื่อ 20 ปีหรือ 10 กว่าปีที่แล้วที่ตัวเองยังมีอำนาจอยู่
ค่ะ
นะครับวันนี้แล้วก็พยายามทำให้คนเนี่ยว่าไอ้8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะโอ้มันเหนื่อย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 นะ
เรียนเข้าใจนะว่าคุณทักษิณนะไม่ได้กลับเมืองไทยมาหลายสิบปีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะเวลาเอาระยะเวลาสั้นๆแค่8ปีเนี่ยเขาอาจจะยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านเราเพราะว่าเขาห่างหายไปจากประเทศไทยนานมากนะ
ครับ คือผมไม่แน่ใจว่าเวลาขึ้นเครื่องบินเนาะคุณทักษิณแกไปฮ่องกงแล้วก็บินมาสิงคโปร์แบบมันจะผ่านแถว EEC แถวอะไรมองเห็นไหมนะเราไม่แน่ใจนะ
อู้ไม่แน่ใจอาจจะโดนเมฆบังมั้งคะเมฆหมอกบังมองไม่เห็น
นะ แล้วเวลาสำคัญนะเวลาจัดรายการเนี่ยก็จะมีแต่พรรคพวกตัวเองอ่ะนะก็
อืม
<laughs> อะไรแบบเนี้ย
เออเออ
คิกคักคิกคักกัน ไม่กล้าให้สัมภาษณ์นักข่าวที่เขาจะถามแบบตรงๆนะเช่นถามว่าคุณทักษิณรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยภาคตะวันออกเนี่ยมันไปไกลกว่านิคมอุตสาหกรรมแบบเดิมแล้ว
ค่ะ อืม
มันมีความคึกคักมีสนามบินอู่ตะเภามีต่อไปเราจะมีธุรกิจการซ่อมอากาศยานนะ
อืม
คนทางภาคตะวันออกเนี่ยได้ประโยชน์แม้กระทั่งภาคเกษตรต่อไปนี้จะมีห้องเย็นในกับเก็บผลไม้โดยที่ไม่ต้องรีบขายอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
เขาไปไกลหมดแล้วแล้วที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองจะกลายเป็นดิจิทัลของเป็นฮับของดิจิทั
อืม
ลวัลเล่ของประเทศไทย
อืม อืม
คือ เราไม่ได้อยู่ในยุคเดิมแล้วที่รถไฟฟ้าสั้นจูสมัยคุณทักษิณน่ะ
ค่ะ
รถไฟฟ้าเหมือนรถไฟตีลังกาแดนเนรมิตสั้นนิดเดียว
เราไปไกลมากแล้วค่ะ
เราไปไกลมากแล้วนะครับ